วันนี้นะคะมาอัปเกรดสมองนะคะ เพราะว่าจากการที่ Kaie นะคะได้ อ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาข้อมูลเนี่ย มหาเศรษฐีทุกคนบอกว่า รวยจากการที่อ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาหาความรู้เนี่ย อันนี้นะคะ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ไก่อะตั้งเป้าไว้ว่า เราจะต้องรวยนะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือไม่เคยคิดที่จะรวยแล้ว มันสร้างปัญหาให้กับเรานะคะ แต่พอตอนนี้เนี่ยมันโชคดีอะนะเราต้องบอกว่าเราโชคดีที่เราเจอวิกฤต ถ้าไม่เจอวิกฤตเราก็จะชีวิตเราก็จะลันลา นะคะ เอ่อทวงหนี้ไม่ได้ คนยืมเงินไปไม่คืนนะแล้วก็ไปเล่น แชร์ ก็เอ่อไม่ได้คืนเงินมาหลายแสนนะคะ แล้วพอมาช่วงของวิกฤตเนี่ย รายได้ที่เคยมีมันก็ลดลงนะคะ มันมันเลยเป็นบทเรียน บทเรียนที่แบบอืม ต้องขอบคุณ ถ้าไม่มีบทเรียนนี้ เราก็คงจะล้านลาเหมือนเดิมเฉยๆไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ วันนี้ ข้าไปซีเอ็ดไม่อ่านหนังสือมาโอ้โหมันอะไรที่แบบว่า น่าอ่านมากวันนี้นะก็ได้มาเล่มเนี้ย นะคะ เล่มนี้นะหนังสือมันกลับด้านนิดนึงชื่อ สุดยอดนักจัดระเบียบ เสกชีวิตใหม่ให้คุณ เนี่ยซึ่งเป็นนักเขียนขายดีคุณไดโกะ นะคะ และมันตรงกับที่คิดคิดว่าตัวเองเนี่ยจะเริ่มที่จะ ทำอย่างจริงจังนะซึ่งวางแผนไว้นะคะตั้งเป้าไว้สองปีนี้มันจะต้องเห็นผล นะ แต่ก่อนเราก็มีการปูพื้นมาแล้วมีคนที่ติดตามเราระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบต่อเนื่องนะคะแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ เรามาโฟกัสนะคะ ก็อยากจะบอกว่าคุณก็เหมือนกันนะคะเพราะว่า หนังสือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเหมือนครูอะ บางทีเราไม่ต้องไปเรียน เราก็ไม่เข้าไม่ไม่ได้เข้าคอร์สสัมมนาเพียงแค่ซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ยมันก็จะทำให้เราเปิดเปิด vision เปิดมุมมองเปิดความคิดแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆในการที่เราจะนำเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราและประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทุกด้านของชีวิตนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย ไก่ก็มาเน้นเน้นเรื่องของการที่ทำยังไงที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเนี่ย นะมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญ สุขแบบมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วก็จะนำเอาไปโพสต์ในเพจนะคะครู Kaie Life Master นะคะซึ่งเป็นเพจที่รวบรวมเกี่ยวเรื่องของชีวิต นะคะชีวิตที่มีปัญหาทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสมดุลนะซึ่งของไก่เนี่ย จะเป็นเลขสามสี่เจ็ดนะคะสามสี่เจ็ดถ้าคนไหนที่ได้เรียน นะและเข้าใจหลักการสามสี่เจ็ดแล้วนะชีวิตของคุณก็จะ ราบรื่นมีความสุขและที่สำคัญ มั่งคั่งร่ำรวยนะซึ่งมันเป็นความลับนะที่ไก่เพิ่งค้นพบ นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลัง กำลัง ใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ย นะเป็นสิ่งหนึ่งที่เอามาทดลอง พอทดลองแล้วเนี่ยเราก็จะนำเอาสิ่งที่เราได้นะผลลัพธ์ที่มันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นเนี่ยเอามาแบ่งปันให้กับผู้คน เพื่อที่จะช่วยให้คนที่มีปัญหาเหมือนกันกับไก่นะ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองอัพอัปเกรดชีวิตของตัวเองให้ให้ดีขึ้นนะคะ จะไปอ่านหนังสือเล่มนี้ซึ่งมันมีเรื่องของการที่ ปฏิบัติจริงนะคะ ภายในแปดสัปดาห์แล้วเนี่ยเปลี่ยนคน เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่นะคะเดี๋ยวไปอ่านก่อนนะอ่านแล้วแบบโอ้โหน่าตื่นเต้นนะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ